วันนี้เป็นนักร้องเสียงดีที่เรารอคอยคิวของเธอมานานมาก
ช่วงนี้ก่อน วันนี้รับรองทุกเพลงที่เอามาร้องเป็นเงาเสียงนี่จะต้องเป็นเพลงเพราะทั้งนั้น
เพราะเพราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นี่เพิ่งบินมาถึงกรุงเทพเมื่อเช้ามาบันทึกรายการเลยนะฮะ
ใช่ให้เครื่องบินนะตอนแรกจะไปรับที่ดอนเมืองเขาบอกไม่ต้องเดี๋ยวช้าให้บินเลี่ยๆหลังคานี้แล้วก็โดดลง
กลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน โดดลง
ขาเจ็บเล็กน้อยเดิน แต่เสียงดีไม่เกี่ยวกับขาไงไม่เกี่ยวกับขาครับ
ครับ ครับผมไปพบเลยนะพี่
ครับ พบเลยครับ
เจนนิเฟอร์คิมครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไปแอบอีกแล้วแอบอีกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบแกล้งแขก
พี่คะ
ผมเป็นคนอะไรฮะ
ตะกี้บอกว่าให้เครื่องบินอะขับเลี่ยเลี่ยอะไร
อะไร เลี่ยเลี่ยเลี่ยหลังคา
ใช่ใช่
เลี่ยหลังคา
สตูมา
ไม่ใช่ตัวเครื่องบินที่ขับเลี่ยหลังคานะเหนียงดิฉันเหนียงดิฉันอะเลี่ยหลังคา
ครับอะไรฮะ อะไรฮะ พูดไปเรื่อยเรื่อยเปื่อย
ไอ้บ้า
เห็นภาพเลย
บ้า เฮ้ยคุณเดี๋ยววันนี้วันนี้มาเป็นเป็นต้นฉบับเลยนะ
คุณคิม มาต้นฉบับ
เอาเสียงหรือเอาหน้าเอาเสียงหรือเอาหน้า
เอา เอาเอาเสียงดิ
เอาเสียงดิ
คิมเคยไปแล้วเจอคนหน้าเหมือนแกไหม
โอ้โหทั้งประเทศอะ
แถวไหน
ค่อนประเทศพี่
เยาวราช
ไม่จำเป็นต้องเยาวราชจังหวัดไหนก็มีคือหน้าแป
ทำไม
้นๆน่ะหน้าแป้นๆปั๊บเห็นหน้าแล้วอยากพูดว่ารับซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
เออพูดไปเฮ้ยเธอก็มีเสน่ห์นะจริงๆถามจริงทำไมไม่มีแฟนทำทำไมเพราะอะไรถอยใจทำไมทำไมเดี๋ยว
เออ จื้อมีจื้อจื้อทำไมจื้อ
เหมือนมีอารมณ์ ทำไมโมโหแต่
เจอเลยอะ
สวยเลย
ผมจะบอกว่าเสียงเขาเนี่ยแบบมีเอกลักษณ์ไงเวลาร้องเลิงอะไรบางคนมันดัดไง
ฮะ ฮะ อ๋อจริตหรือเสียง
ไม่ใช่ดัดเสียงดัดจริตถูกแล้ว
ทำไมพี่กิ๊กไปว่าพี่ชมพูอย่างนั้นล่ะคะ
ใช่ชมพูชมพูเพลงดัดมากเลย
อุ๊ย โดนชมพูด้วยอ่ะ ไปเถอะไป
ไปไปเธอไปไปอย่าอมเหรอ
ไป
หัวได้แต่
คิมอาจจะถามว่าเล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เรื่องอย่างนี้ก็ได้
เล่นอีกเอออยาก
เล่นอย่างนี้ก็ได้
คือนั่งนั่งหัวเราะอยู่ที่บ้านทุกครั้งที่ดูรายการเนี้ย
โทษทีนะ
เดี๋ยวสิว่าหนูทำหน้าแล้วพี่คิมมาพี่ไปดูหน้าพี่คิมเวลาเขาร้องอ่ะ
เขาไม่ลอยไป
ทำไมฮะ
เมื่อใครไปแกล้งอะไรเขาสัก
อาจจะดู
เอาเมื่อกี้เขา
อย่าง
เขาไม่ได้ลอยไปลอยมาเขาหน้านิ่งๆ
ร้องเขาก็ปกตินะ ไหนไหนเพลงของเพลงคุณ
คือหน้าเนี่ยทุกอย่างมารวมกันอยู่ที่ในหน้าเลยคือแบบว่าหน้าเละเลย
ไหนไหนไหนคุณไหนคุณร้องเพลงคุณซิไหนคุณร้องเพลงคุณซิ
อยากร้องเพลงเขาอะ
โทษ
อ่ะลอง
เฮ้ยเอาดิ
ปบที
ไปเถอะไปไปซะไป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 
อ่ะ
มันยากมาก
แน่
แล้วลอง
ไม่มีใครทำเหมือนเขาได้อะ
ลองฮะ ลองลองลองที่ลองดิ
อ่ะลองดิคิมลองดิ
ไปเถอะไปไปซะไปสิไปที่เคยไป
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเห็นไหม
เฮ้ยเพราะกว่าเยอะ
โอ้ยดูดี
เพราะกว่าเยอะ
เอาดิเอาดิ
อ่ะเห็นพี่คิมทำหน้าป่ะ
อ่ะลองดิดวลกันเลยดวลกันเลย
นี่เขาหน้าปกติมากหน้า
หน้า
หน้า
ได้ลม
หน้าปกติอะไร
พี่อย่าโกรธมันดิออกมามันออกมา
โกรธมากมาออกมาออกมา
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
ตั๊กเขาผ่าหัวใจมา
อุ้ยไม่เป็นไรหัวใจแข็งแรงพี่
โอ้ยโอ้โหโอ้
ใจหมา
ผ่าตัดหัวใจมา
ไม่ต้องเล่นรอแล้วน้ำตาไหล
เอาอย่างตั๊ก
เอาดิเอาลองเลยลองเลย
กล้าไปชันเปล่า
ขึ้นคีย์มาดิขึ้นคีย์มาดิ F flat sharp minor
ไม่มี
แฟนชอบ
G
มีแฟด
ไหม
หก G หก
ชาร์ปด้วย
คีย์สูงไปไปไปจะไป ไปเถอะไปจงไปไปสักไปให้ไกล เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
ลีลาจะไม่ยอม
นี่ใคร นี่ใคร ตักลีลา จะมายืนอย่างนี้ได้ยังไง มีลีลา มีลีลา
ตักลีลา
แต่วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติแก่รายการมากๆ เพราะว่าโอ้โหเราเฝ้ารอมานานแล้วที่อยากจะให้พี่พี่คิมเนี่ยมาเป็นต้นเสียงให้กับเราวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่มากๆทำไม
ที่มาจบไปเราเนี่ย
เอ้าไม่งั้นหนูจะอยู่กับพี่ได้เหรอ
ไปไปไปจะฟังเงาเสียงแล้วพี่
โอเคโอเคโอเคคุณคิมเดี๋ยวเชิญประจำที่เลยครับคุณคิมครับเชิญครับเชิญครับปรบมือหน่อย
มันปีนเข้าเลย
โอ้ยเหนื่อย